สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปทักทาย เอฟ ซี สุขุสุขคนคือเก่าล่ะพี่น้อง มาสายๆง่ายแก่ๆสิบโมงครึ่งมื้อนี้บนหิวข้าวตะเช้าอยู่พี่น้อง มื้อนี้หิวข้าวตะเช้า ตื่นขึ้นมา กินกาแฟกินหยังแล้วอ่าลงมาจัดการ ยายบนเฮ็ดแยมราสเบอร์รี่เด้พี่น้อง เฮ็ดแยมราสเบอร์รี่หม้อหนึ่งกำลังกำลังต้มไว้อยู่ แล้วก็เฮ็ดกับข้าวไว้ท่าพ่อใหญ่ อ่า อบหมูกับมันฝรั่ง แล้วเจ้าของก็กินอันนี้ล่ะ กินหมูทอดพี่น้องแล้วก็ปลาแดกบอง ก็จะเป็นผัก มาเด้อกินข้าวนำยายบลบัดนี้ยายบลก็สิกินไปบ่ไปคือเก่าล่ะพี่น้องกินแล้วยายบลก็สิไป อ่านจัดการพุ่นน่ะเฮ็ดยายบลเต็มกระบะเต็มอัน กะลังอยู่พุ่นน่ะ เก็บอันเฮ็ดอันเก็บมาเมื่อวานนี่พี่น้อง บ่ทันได้เฮ็ด เมื่อวานนี่มาแล้วเมื่อยก็เลยบ่เฮ็ดเลยเก็บมาก็ พึ่งไว้ใส่ ใส่กล่องกระดาษไว้ มักบลูเบอร์รี่ก็ได้มาน้อยหนึ่งกรอบหนึ่งนี่ล่ะให้ก็ปลูกไว้แล้ว ไว้แต่ใส่พริกเกลือกินจากขวางละ นี่บนมักกินกินพริกเกลือแซ่บพี่น้อง หมูทอดหมูหวานนี่ หมูหมูหวานซื้อมาหมูหวานนะพี่น้อง ไม่ได้ขึ้นอยาก ผักอันสลัดทอดงามๆ จะตำซั่วขนมเส้นอยู่ ซั่วขนมเส้นไหมพี่น้อง มันก็ผักไหม ต้ม แย้มกวนแย้มไปแล้วก็มันเย็นแล้วก็ต้องสิจัดการใส่กระปุก กินแล้วก็จะไปนั่งตัดขาเห็ดลวกเห็ดไว้จ้ะ ได้ลงคลิปเก็บเห็ดไปหมู่หมู่เช้านี่ ก็ยายบนเห็ดไว้ตั้งหมึก หมู่บ้านนี่แหละ แต่อยู่ sweden มัน มันเดึกแล้วยายบนก็เลยบ่ บ่อัปโหลด เลยมาอัปโหลดมื้อเช้านี่ ยายบลสิเว้า เรื่องเม่นคือเก่าเด้อมื้อนี้ เดี๋ยวเมาม้อยยามกินข้าว เมาม้อยยามกินข้าวเมาม้อยเรื่องเจ้าของเมาม้อยอยู่ซ่องเจ้าของพี่น้อง เจ้าอย่าบอกกับมา มาอ่านพ่อยคือเก่าเด้อคอมเมนต์ ก็ได้มาเป็นประเด็นได้มาเป็น ได้มาต่อยอดเฮ็ดคลิปต่อมีคำบอกต่ออีกพี่น้อง เพราะว่าหยัง เดี๋ยวบนไปเห็น ยาอีหยังวะ ยาหยังเนาะ น้องกุ้งเออคุณกุ้งเหรอฮะ คุณกุ้งนี่ล่ะ นี่หยังนี่ล่ะ ซื้อเพิ่นบอกซื้อโลดล่ะไปอ่านมึงโลดผู้เจ้า กะจังแม่นี้หยังดอก จังมาเยบนต่อยอดคลิปอีก เพิ่นละว่า คันจันก็เศร้าเฮ็ด คลิปเศร้าเฮ็ด YouTube ซะสิบ่คันบ่ให้คนเม่นพะนะ <laughs> มาบอกยายบนว่า คันเจ้าคันจันก็เศร้าเฮ็ด YouTube ซะคันบ่อยากให้คนเม่นคันบ่ให้คนเม่นว่าซั่น อุ้ย มันจังกล้าบอกข่อยแท้กันยังวะมันจังกล้าบอกยายบนแท้ยังว่าพี่น้อง คันจันก็เฮ็ดเศร้าเฮ็ด YouTube ซะคันบ่ให้คนเม่นว่าซั่น ยายบนบ่ได้บอกว่าบ่ให้เม่น ถ้ายายบนบ่ให้เม่น คลิปใดยายบนบ่ให้เม่นยายบนจะ ปิด ฟิวเจอร์แสดงความคิดเห็นเลยค่ะ ยายบนให้เม่น แต่ว่า เม่นในเนื้อเรื่องอย่าเม่นมาด่า อืม เพราะว่าข่อยเว้าเรื่องของข่อยเว้าอยู่ช่องของข่อยข่อยบ่ได้เอ่ยชื่อผู้ใดมาด่าข่อยบ่ได้เอ่ยชื่อผู้ใดมาบอกข่อยบ่ได้เฮ็ดช่องมาให้คนด่าหรอกข่อยบ่ได้เฮ็ดช่องไปด่าไผ ข่อยเฮ็ดช่องแชร์ประสบการณ์ข่อย เอานำเสนอนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับ เรื่องราวในชีวิตของข่อยแหม่ ออกสู่สาธารณะน่ะข่อยเอาเรื่องของข่อยแหม่ เรื่องราวเกี่ยวกับตัวข่อยล้วนๆแหม่ข่อยบ่ได้เอาเรื่องของคนอื่นบ่ได้ไปวิพากษ์วิจารณ์บ่ได้ไปเผือกเรื่องของคนอื่นเอามาเว้าเป็นประเด็นในช่องเจ้าของแหม่ อืม แล้วที่มันเป็นประเด็นที่ ยายบนว่า เม่นมาด่ามาอย่างไรของจีน อันนั้นมันอยู่ที่จิตใต้สำนึกของคนดู เขาเฮ็ดคลิปมาเขาบ่ได้เอ่ยชื่อเจ้าเขาบ่ได้ ให้ในเจ้าเดือดร้อนแต่ว่าเจ้ามาเดือดร้อนมาว่าเขา มาว่าเจ้าของช่องแล้ว ก็ให้เจ้าของช่องได้เว้าได้ในตี้ ตอบโต้ได้ในตี้ อืม เม่นได้แต่ว่าอย่าเม่นมาด่าเพราะว่าข่อยบ่ได้ด่าหมู่เจ้า ก็สิมาบอกให้ข่อยเซาเฮ็ด YouTube ธุระหยังอ่ะ ข่อยเฮ็ด YouTube มันก็เป็นรายได้ของข่อยมันเป็น เหมือนกับว่า รายได้เสริมอาชีพเสริมอีกแบบนึงของข่อยแหม ข่อยมานั่งรอหมู่เจ้ามาเม่นต่อด่าข่อยนี่ข่อยก็ได้มาต่อยอดคือก็เอาชื่อเจ้ามาเอ่ยว่าเป็นหยังเจ้าคือสิมาบอกให้ข่อยเซา เฮ็ด YouTube เจ้าก็เซามาเบิ่งข่อย พวกที่เขามาด่าข่อยน่ะเซามาเบิ่งข่อย เซาเป็นบ่ หรืออยากเบิ่งอยู่ก็เซาด่าข่อยสิบ่ได้เอามาเว้า ข่อยสิบ่ได้อันต่อคอนเทนต์ อืม พี่น้องเดี๋ยวย้ายเดี๋ยวย้ายที่ มันเม่นว่ายายบนตั้งแต่แรกเลยที่ยายบนได้เอามาเว้าหมู่บ้านเมื่อก่อนนี่ยังต่อปากต่อคำบ่เซาหนา สิบอกเลย มาบอกให้ยายบนไป ภาวนาพุ่นน่ะไปสวดมนต์ภาวนาพุ่นน่ะธุระหยังล่ะพี่น้องว่า อืม เจ้าของเขามาต่อปากต่อคำเขาตั้งสองเม่นสามเม่น ล่าสุดเมื่อวานมาบอกยายบนว่า เอาอัน ได้คลิปอีกเนาะ ได้คอนเทนต์อีกเนาะ เอาคอมเมนต์ของ ทุกคน มาเป็นนั่นคอนเทนต์ เจ้าเฒ่าแล้วเศร้าสายยายเอ้ยเจ้าเฒ่าแล้วไปสวดมนต์ภาวนาผุนพะนะยายนี่ล่ะ คนที่เขามาว่าให้ยายบนแรกๆน่ะ เอาทุกคอมเมนต์มาเป็นคอนเทนต์ข่อยบ่ได้เอาทุกคอมเมนต์เด้อค่ะ ข่อยเอาคอมเมนต์เจ้านั่นล่ะมาเป็นคอนเทนต์ ข่อยมาตอบเพราะว่าหยังอยู่ว่ายาเจ้ามาว่าข่อยเนาะข่อยบ่ได้ไป เดือดร้อนอีหยังแม่ที่แรกบอกให้ บ่ต้องเว้า อืม ที่แรกบอกยายบนว่าบ่ต้องเว้า บ่ต้องเว้าแล้วก็มีมาว่า อีหยังอ่ะ เบิดมือเบิดเบ้น คลิปใดก็มีจังแต่เอาแต่เรื่องเก่าๆมาเว้า เว้าอยู่แต่เรื่องเดียว ว่ายายบลเว้าเรื่อง เราเรื่องปัญหานะ ปัญหาครอบครัวนะ วันนี้ยายบลก็เลยว่า ยายบลก็เลยว่าเอ้า เจ้าสิมาห้ามข่อยเซาเนี่ยปัญหาของข่อยเขาบอกที่ซ่องข่อยเจ้าบ่อยากเบิ่งเจ้าก็เลื่อนผ่านติยายบลวางสิ ยายบลตอบไปนะ เจ้าสิมาบอกข่อยเซาเอาเจ้าสิบอก มาด่ายายบลต่ออีก อืมเป็นหยังจังเอาเรื่องครอบครัวมาเว้าพะนะเอ้า ยายบลก็ว่าเอ้า เรื่องครอบครัวข่อยก็เว้าเป็นหยังล่ะมันเรื่องครอบครัวของข่อยข่อยบ่ได้เอาครอบครัวเจ้ามาเว้า เจ้าบ่อยากเบิ่งเจ้าก็เลื่อนผ่านไปติยายบลว่า ต่อคำอีก มาต่อคำยายบลอีกว่ายายบล เอาทุกคอมเมนต์มาเป็นคอนเทนต์ เจ้าสายยายเจ้าเฒ่าแล้วไปสวดมนต์ภาวนาผลพะนะ บัดนี้ยังมาพ้ออีกมื้อนี่อีกคน อีกคอมเมนต์หนึ่งมันบ่แม่นคนเก่าบัดนี้ เดี๋ยวบนไปเบิ่งซื้อน้องกุ้งบ่ได้ว่า น้องกุ้งน้อง กิ่งอีหยังมาแต่ไสบุ คันบ่ให้ เซาเฮ็ด YouTube สาสั่น คันบ่ให้คนเม่นมันให้เม่น แต่ว่าบ่ให้เม่นมันนะข้อยบ่ได้ด่าหมู่เจ้า ข้อยนำเสนอเรื่องราวชีวิตของข่อย ปัญหากับปัญหาของข่อยปัญหาครอบครัวข่อย ข่อยบ่ได้เฮ็ดผู้ใดเดือดร้อนเด้ข่อยมาระบาย ออกโซเชียลช่องของข่อยพื้นที่ของข่อย บ่อยากเบิ่งก็เลื่อนผ่านก็แค่นั้น เป็นหยังจะต้องมาด่าเป็นหยังจะต้องเข้ามาแสดงความเห็นเห็นแบบ เชิงลบอ่ะมันไม่ใช่ ก้าวก่ายเรื่องของเขาไหม เออสิว่าเสือกก็ว่าได้เนาะพี่น้อง สิว่าเสือกสิว่าหยุ่งยากน้ำข่อยก็ได้เด้อ เงือดสมองคือกัน คนจันก็เซาเฮ็ด YouTube จากคันใหม่คนเหม็นมัน ไว้ สมอง เม่นก็สิเม่นธรรมดากันนั่นจ้ะ บ่ได้เฮ็ดหยังให้ หมู่เจ้าเดือดร้อนเลยล่ะ หมู่เจ้าที่คิดที่ เม่นเชิงลบน่ะ แทนที่สิบอกเจ้าของเซาเบิ่งมาบอกเฮาเซาเฮ็ด ยูทูบ ปะนะ ข่อยเซาเฮ็ดหยังรายได้ของข่อยเนาะ อืม กินไปบอกไปกับแซ่บอยู่ตัวล่ะพี่น้องม่วนพร้อม บ่มักก็เลื่อนผ่านเด้อ อย่ามาด่ามาด่ามาอย่าบ่นำมาเว้าอีกเด้อ อืม พอได้ต่อยอด พอได้เป็นคลิป อันข่อยพาไปเก็บเห็ดก็บ่ไปเบิ่ง อันข่อยพาไปชมนั่งรถชมวิวคือบ่ไปเบิ่ง อันข่อยพาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่คือบ่เบิ่ง ถ้าเขาว่าเรื่องปัญหาของข่อยคือเขามาด่า บ้าบ่ ผู้ใดบ้ากันแท้บัดนี้ ด่าข่อยเพื่อหยังอะ <laughs> ด่าข่อยเฮ็ดหยัง ข่อยถามแหน่ มาบอกข่อยเซาเฮ็ด ยูทูบ เซาบอก จะมาบอกข่อยเซาเฮ็ดหยังเจ้าเซาเบิ่งข่อยเป็นหยัง เงิด อืม แหน่กินข้าวเบิดกล้องอ่ะ อืม ปลาแดกบองกับผักสดก็แซ่บเด้อ อืม ซ้ำนี่อะแนวกินข่อยบ่ได้สวยหรู อืม ปลาแดกบอง ตักมาแต่พอพ่อกิน แซ่บพี่น้องอืม คนบอกพื้นข่อยข่อยแซ่บ <laughs> มันข่อยบอกพื้นคนเดียวเขาบอกให้ข่อยก่อนเนาะอืม เขาบอกให้ข่อยก่อนแหมข่อยต้องค่อยเว้าแหมอืม ข่อยก็เลยได้ต่อยอดซะจันเด้ ไม่ยังแซ่บเลย มือข่อยพี่น้องแล้วมึงแหล่เบิดแล้วโลด มันแหล่ย้อนหยังแหล่ย้อน ข่อยเก็บหมากบลูเบอร์รี่คัดหมากบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่มันแตกมันสิแหล่เบิดเด้อพี่น้อง อ๋อแซ่บๆซ้ำนี่ล่ะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณสำหรับ คนที่เข้าใจขอบคุณที่คนเป็นกำลังใจ แล้วก็อยากด่ากลับผู้มาด่าข่อย <laughs> พ้อกันคลิปหน้าจ้า